อ่าต่อเลยครับ ข้อสอง คือโจทย์บอกว่าจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ อืม นี่นะ ข้อหนึ่ง สามกำลังลบสองคูณสิบห้ากำลังแปดแล้วก็ทั้งหมดกำลังศูนย์ ข้อนี้ง่ายมาก เนื่องจากว่าเออเราไม่สนใจหรอก มันเห็นกำลังศูนย์ไง ฐานขอเพียงแต่ว่าอย่าเป็นศูนย์ใช่ไหม เออเราก็เห็นว่าเอออะไรก็ช่างยกกำลังศูนย์ย่อมได้หนึ่ง ซึ่งไอตัวฐานเนี่ย มันไม่เป็นศูนย์อยู่แล้ว นะข้อนี้ตอบหนึ่งแน่นอน ต่อไปข้อสอง สองกำลังสามคูณสี่กำลังลบสองแล้วก็คูณสามสิบสองยกกำลังลบสองแล้วก็คูณแปด ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่ง ทีนี้ ตามสมบัตินะครับเราก็ต้องพยายามให้มันอยู่ในรูป จำนวนเฉพาะ อันไหนที่มันไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็พยายามแปลงให้มันเป็นจำนวนเฉพาะให้ได้ เช่นตัวนี้ อ๋อตัวนี้เป็นอยู่แล้วลอกลงมาครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลง ต่อมา สี่เนี่ยเปลี่ยนได้เป็นสองกำลังสอง นี่เห็นไหม ลบสองตัวนี้คงที่ สามสิบสอง ก็ มันก็จะมีความสัมพันธ์ที่แปลงให้เป็นจำนวนเฉพาะได้ จำนวนเฉพาะยกกำลัง n นั่นแหละ แต่ก่อนอื่นแจกก่อน แจกลบหนึ่งครับ เห็นไหมแจกลบหนึ่งเข้ามากลายเป็นสามสิบสองกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่ง แล้วก็คูณกับแปดยกกำลังลบหนึ่ง ตามภาพ ทีนี้ สองกำลังสามเขียนไว้ครับ สองคูณลบสองเป็นลบสี่ ต่อมา สามสิบสองครับยกกำลังลบสองแล้วก็ยกกำลังลบหนึ่ง ลบคูณลบ เป็น นี่เป็นบวก เห็นไหมลบคูณลบเป็นบวก ต่อมาแปดกำลังลบหนึ่งลบหนึ่งตัวนี้ไม่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือแปดเปลี่ยนมาเป็น สองยกกำลังสาม ก็คือสองคูณกันสามตัวมันมีค่าเท่าแปด ต่อไป เอ่อสามสองในทำนองเดียวกันก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปสองยกกำลังห้าได้ นี่ครับ ต่อมาครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวนี้เป็นสองกำลังสาม ตัวหลังเนี่ยเป็นสองกำลังลบสาม เผอิญว่าเออเลขมันมันง่ายไงสองกำลังสามกับสองกำลังลบสาม ฐานเดียวกันเคลียร์ก่อนเลย สามลบสาม เป็นศูนย์ถูกไหมสองกำลังศูนย์เราเคลียร์ก่อน มันจะได้เบา นี่เหลือแค่นี้ สองกำลังลบสี่ไม่ได้ทำอะไรครับลอกมา ต่อมาครับห้า สองเป็นสิบ ทีนี้อยู่ในรูปผลคูณ ก็เอาเลขชี้กำลังบวกกัน สิบ ลบด้วย สี่ เหลือ สองกำลังหก อ่านี่คือคำตอบ ของข้อสอง จบ ต่อไปข้อที่สาม สองกำลังสอง
โอ้กะละแมจริงเหรอเนี่ย
สองกำลังสอง
เปิดก็ได้
สิบกำลังสามครับ ก็ หารด้วยห้ากำลังสี่แล้วก็สองกำลังห้านะครับ โอเค ตัวนี้กลายเป็นสองกำลังสอง คูณ เราสิ่งที่เราเห็นนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสิบได้ เป็นสองคูณห้า นี่สิบตัวนี้เปลี่ยนเป็นสองคูณห้า กำลังสามตัวนี้เก็บไว้ก่อน ไม่ทำอะไร ตัวล่างก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ลอกมาเลย ทีนี้ครับ ตัวนี้ก็ลอกมา ตัวที่ลอกมาคือหนึ่ง สอง สาม สามตัวเนี้ย นี่ลอกมา เพราะว่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงเอาเก็บมันไว้ก่อน แต่ตัวเปลี่ยนแปลงคือตัวนี้ครับ แจกสามเข้าไป ในวงเล็บตามคุณสมบัติสองกำลังสามถูกไหม ห้ากำลังสามแจกสามเข้าไปในวงเล็บ ทีนี้ครับ เราก็ดู สองกำลังสองกับสองกำลังสามเออสองตัวนี้เคลียร์ได้ครับ ฐานเดียวกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันเป็นสองกำลังห้า ที่เหลือลอกไปก่อน ห้า สาม อยู่ข้างบนเหลือตัวหนึ่ง ห้า สี่ สอง ห้า ห้ากำลังสี่กับสองกำลังห้าอยู่ข้างล่าง ก็เห็นว่า สองกำลังห้ากับสองกำลังห้าตัดได้ครับ ต่อมา ห้ากำลังสามส่วนด้วยห้ากำลังสี่โอเค คำตอบก็คือหนึ่งส่วนห้า เกิดจากย้ายห้ากำลังสามลงล่างไง เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือทำให้ เลขชี้กำลังเป็นบวก เราทำโดย ย้ายห้ากำลังสามลงไปข้างล่าง นี่นะมาดูไอ้ตัวนี้ ห้ากำลังสามส่วนด้วยห้ากำลังสี่ เราก็ย้ายสามลงไปครับ เป็นห้ากำลังลบสาม ตามสมบัติที่เคยพูดว่าเออถ้ามันเป็นลบเอาลงล่างมันก็จะเป็นบวก แต่ถ้ามันเป็นบวก ในทางกลับกันเอาลงล่างถูกไหมก็กลายเป็นห้ากำลังลบ ที่ทำอย่างนี้เพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายมันเหลือเป็นบวกไงเพราะว่าเอาลบสามเพื่อจะไปเคลียร์กับสี่อีกทีนึงนี่นะ ดูดีนะ อันนี้เป็นห้ากำลังสี่ คูณกับห้ากำลังลบสามนี่ไง สี่ลบด้วยสามก็เหลือห้ากำลังหนึ่ง คำตอบก็เลยเป็นหนึ่งส่วนห้าที่ว่าไปเมื่อกี้นี่แหละ แต่ถ้าเราจะเอาสี่ขึ้นบนมันก็เป็นลบสี่ถูกไหมมันติดลบไง มันจะเป็นห้ากำลังสามลบสี่เออมันก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่มุมมองครับผมได้หมด ต่อไป ข้อที่สี่โอเค อ่าข้อที่สี่นะครับ สองกำลังลบสาม สามกำลังลบห้า สามกำลังลบห้าแล้วก็สองกำลังศูนย์ โอ้ข้อนี้ก็สังเกตเห็นว่าเออข้างบนมีสามลบห้าข้างล่างก็มีสามลบห้าตัดเลยครับตัด ตัดเหลือแค่นี้ครับสองลบสามกับสองกำลังศูนย์ สองกำลังศูนย์เป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่ง ตัดไปอีก เหลือแค่สองกำลังลบสามส่วนหนึ่ง ทีนี้ เราก็แปลงให้อยู่ในรูปเลขชี้กำลังเป็นบวกโดยการนี่ครับสองกำลังลบสามครับเอาลงล่าง กลายเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสาม อ่ะคิดต่อไปอีก สองกำลังสามมีค่าเท่าไหร่สองคูณกันสามตัว สอง สาม สี่ สี่ สองเป็นแปดนี่คือคำตอบ ของข้อนี้ครับ โอเค ต่อไปข้อสามเดี๋ยว ต่อคลิปต่อไปแล้วกัน